ครับผมสวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูปัตตาเลี่ยนนะครับ ความลับของปัตตาเลี่ยนปัตตาเลี่ยนตัดผมนะครับ มันมีความลับอะไรซ่อนอยู่นะครับ มาดูกันครับ นี่ครับ ปัตตาเลี่ยนตัดผมนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่าข้างในปัตตาเลี่ยนมีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องแกะเอา ฟันรองออกก่อนนะครับ อันนี้ฟันรองนะครับ ฟันรองตัดผมเบอร์ เก้านะครับ แล้วก็ปัตตาเลี่ยนนะครับ อันนี้เป็นปัตตาเลี่ยนแบบมีสายนะครับ ปัตตาเลี่ยนแบบมีสาย มันจะมีแบบมีสายแล้วก็ไร้สายนะครับ ปัตตาเลี่ยนแบบไร้สายก็คือ จะใช้ ถ่าน ใช้แบตเสียบชาร์จนะครับ ชาร์จไฟนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า ข้างในมีอะไรครับ เราก็ไขเอา น็อตออกก่อนนะครับ ดูกันชัดๆไปเลยนะครับว่าข้างใน ปัตตาเลี่ยนมีความลับอะไรบ้างนะครับ วันนี้จะพามาไขข้อข้องใจนะครับ ใครไม่เคยเห็นก็ วันนี้จะได้ดูกันนะครับ ดูกันชัดๆไปเลยว่า ปัตตาเลี่ยนตัดผม ที่ตัดตามร้านตัดผมทั่วไปนะครับ มีความลับอะไรอยู่ข้างในนะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับ ปัตตาเลี่ยนตัดผม มีน็อตขันอยู่สามตัวเองนะครับ นี่แกะเอาน็อตออกนะครับ ไขควงหมุนออกครับ ไข ไม่ค่อยออกนะครับ ก็ไม่อยากจะออกเท่าไหร่ ติดติดติดไม่รู้ติดอะไรนะครับ น่าจะออกแล้วล่ะ นี่ครับ นี่ครับข้างในปัตตาเลี่ยน ข้างในก็ไม่มีอะไรครับ นี่ก็ฝาครอบธรรมดาครับ ไม่มีอะไรนะครับ น็อตสามตัวนะครับ ก็ข้างในนะครับ ดูกันชัดๆนะครับ มีอะไรบ้าง อืม ก็มีตรงนี้นะครับ ฟันบนนะครับ แล้วก็มีฟันล่างนะครับ มีน็อตขันไว้สองตัวนะครับ ฟันบนกับฟันล่างนะครับ อันนี้ฟันล่างนะครับ ก็ มีมอเตอร์นะครับ ตัวนี้มอเตอร์ นะครับ แล้วก็มีน็อตขันไว้นะครับ สองตัว นะครับ สายไฟ สามสายนะครับ ต่อเข้ามอเตอร์สองสาย แล้วก็สายจัมหนึ่งสายนะครับ น่าจะมีสายดินในตัวนะครับ ตัวนี้ มีแค่นี้นะครับ แค่นี้จริงๆครับ สายไฟต่อเข้ามาเชื่อมกับตัวนี้ แล้วก็เอาตัวนี้เป็นตัว ต่อเข้ากับตัวมอเตอร์ มอเตอร์ ก็ทำงานนะครับ ก็ตัวนี้สวิตช์ปิดเปิดนะครับ ตัวนี้ อันนี้เปิด แล้วก็ปิด นะครับ การทำงานก็ ก็มีแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไร แล้วก็ตัวนี้ เป็นตัว ใช้ไขควงนะครับ ปรับหมุนระดับความแรงความเร็วนะครับ ช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับตัวนี้นะครับ ปรับระดับเอานะครับ อันนี้เป็นรุ่นเก่าก็เลยต้องใช้ไขควง ปรับนะครับ มีอะไรนะครับ ดูแบบ อันนี้ อันนี้ก็คือ หมดแล้วนะครับ มีแค่นี้ ไม่มีอะไร ความลับนะครับที่ซ่อนอยู่ ในปัตตาเลี่ยนตัดผม แล้วก็ประกอบคืนเหมือนเดิมนะครับ ขันน็อตไว้เหมือนเดิมครับ ครับ ครับผมไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ